สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เฮียป๋องมา ที่สวน กิโลห้าเนี่ยครับผม เฮียป๋องจะมาดูว่า ไอ้หญ้าที่ฉีดไปเนี่ยมันมันมันเป็นยังไงไอ้หญ้าตรงนี้มันร้ายมากเลยนะครับ ดอกมันเป็นหนาม นะครับโอ้โหแล้วมานี่เจอหน่อไม้ขี้เหล็ก ต้นติ้วต้นแต้วต้น อะไรนี่มันมัน มันออกดอกออกผลิตผลเต็มหมดเลย อ่าชงชะอมเนี่ยครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูครับว่ามีอะไรบ้างครับ ไอ้ต้นนี้เป็น อ่าสะเดาทวายนะครับออกดอกทั้งปีครับผม ต้นนี้ แล้วผมยังมีต้นจามจุลีฉำฉาอะไรเงี้ยมีอยู่ด้วยครับ เนี่ยครับ ไร่ผมแต่ตรงนี้ยังไม่มีปัญญาไปทำอะไรมัน ยังไม่มีเวลาไปถาง ปล่อยให้รกไว้ก่อนครับ คนจะได้ไม่มาส่วนฝั่งนี้ก็มี มะกอกมีฝรั่งมี ชะอมมีลำไย มะม่วงหิมพานต์กล้วย ตรงนี้ไอ้ต้นนี้ก็ไม้สวยงามนะครับ ไอ้ต้นนี้เป็นต้นอินต้นจันนะครับโอ้โห สูงเยอะแล้วครับ แต่ก่อนมีสองต้นมีคนไปลักมาล้อมไปครับ ผมไม่ค่อยได้มีเวลามาดูก็ล้อมไปก็แล้วแต่เขาเขาไม่มี ตะไคร้มะม่วงอะไรเยอะแยะครับผมปลูกจะลืมหมดแล้วว่ามันคืออะไรบ้าง ดงกระถินก็เยอะครับ อืม ครับตรงนี้รกอยู่ครับ อืมเนี่ยครับท่านผู้ชมครับแต่ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูว่าต้นไอเนี้ยมันคือต้นอะไร เนี่ยครับ ดอกมันเป็นเป็นหนาม ทิ่มเจ็บมาก นี่เดี๋ยวให้ดูดอกมัน เนี่ยครับผม เนี่ยดอกมันนะครับ ดอกมันเป็นหนามทิ่มเจ็บมาก ครับมันมันแก่มันจะขาวขาวแล้วทิ่มเนี่ยเป็นหลายแฉกเลยครับ แล้วติดเท้าไปถึงไหนถึงกันไอ้ตรงนี้ก็ตัด ต้นไผ่มา นี่มะกอกป่านะครับต้นนี้มะกอกป่า มะกอกป่าตะไคร้หอมเอานี่เอามาตะไคร้ทาตัวไม่งั้นยุงกัดครับเข้าสวน ไอ้นี่เป็นมะม่วงอะไรนะมะม่วงเบามะม่วงทางใต้นะครับ เอฟ ซี ส่งมาให้ อ่ามะม่วงเบา ไอ้นี่เป็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปดูใกล้ๆ ตัวนี้เป็น มา ตัวนี้นะครับ เป็นมะตูมแขกก็จิ้มน้ำพริกอร่อยครับตัวนี้จิ้มน้ำพริกอร่อยมาก อืมแล้วก็ที่เยอะมากเลยก็คือ อ่ากระถินครับนี่กระถินเพียบเลยครับ ผมจะเร็วไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มาแทงหน่อไผ่นี่เพียบเลยครับต้องตัดสะสางบ้างครับ ผมไม่อยู่ก็มีคนมาแทงให้เรื่อยครับเจ้าของสวนเขามาแทงให้เรื่อย เพียลงครับเพียกระสอบ นี่ชะอมชะอมก็ปลิวหมดแล้วเขาก็มีคนมาเก็บอยู่เรื่อยครับดูยอดก็ เนี่ยครับ เนี่ยเป็นยอดขาวอย่างนี้เขาเรียกยอดขาวแต่ผมไม่รู้ต้องถาม อ่าหลายๆคนในที่ เอฟ ซี ครับ น้าเล็กอะไรเงี้ยน่าจะพอรู้อยู่ครับ นี่ก็ยังไม่ได้แทงนะครับ นี่ก็เป็นหน่อไผ่เพียบเลยครับนี่ก็เยอะครับ กำลังจะบินนะครับที่บินก็มีครับ โอ้เยอะมากอืมสิบกว่าหน่อได้ครับอันนี้เป็นไผ่ตรงลืมแล้งครับ ไผ่กิมจูนะครับ ตอนนี้ให้แฟนเก็บ ยอดติ้ว ติ้วเนี่ยมันมีสองแบบ เมื่อกี้ที่ผมถ่ายเมื่อกี้มันเป็นยอด ยอดเหลืองยอดขาวเขาเรียกยอดขาว แต่ตัวนี้ยอดแดง เนี่ยครับ เนี่ยยอดแดง ตัวนี้ยอดแดงเนี่ยเอาไปทำ อ่าที่ อ่าลูกน้องผมบอกมาว่ายอดแดงเนี่ยเอาไปต้มปลาไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะ อร่อยจะเปรี้ยวกว่า พวกนี้ก็เป็นเป็นเป็นพืชตระกูลเอ่อถ้าเกิดเป็นภาคตะวันออกก็จะเป็นอะไรนะภาคตะวันออก ใบชะมวงเนาะ เออใบชะมวงเปรี้ยวๆเหมือนกันครับเอาไปทำต้มยุงต้มยำอะไรได้หมดเลยนะครับ ยำก็ได้ครับผมเอาใบอ่าค่อนข้างจะแก่หน่อยตัวเนี้ย นี่นี่นี่เดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูเนี่ยตัวขนาดเนี้ยอย่างยอดมันอยู่อย่างนี้นะครับ ผมเอาใบอย่างเงี้ยแต่ไม่ถึงกับใบแก่นะ เนี่ยใบสีมันจะแก่ อ่อนก็คล้ายๆกันกับใบอ่อนเนี่ย ใบประมาณเนี้ยเอาไปทำเหมือนยำใบชามันจะออกเปรี้ยวๆฝาดๆน่าทานมากเลยครับยอดแดงเนี่ย แต่ยอดขาวผมยังไม่เคยลองยอดขาวมันจะ มันจะเปรี้ยวไม่ฝาดนะครับ เนี่ยครับหน่อไม้เต็มเลย เนี่ยครับ นี่ต้นติ้วต้นแต้ว ตัวนี้มันอยู่ติดกับหน่อไม้เกินไปตอนปลูกมันหน่อไม้มันเล็กๆนะครับ นี่ก็ ยอด เรียกยอดมะม่วงหิมพานต์จิ้มน้ำพริกอร่อยมากเลยครับตัวนี้ ทั้งน้ำพริกกะปิน้ำพริกปลาป่นอะไรได้หมดเลยครับผม เดี๋ยวหน่อไม้นี่ตรงนี้เราแทงมันมันมีเยอะครับมันมันมันบินหมดแล้วครับ นี่ครับผม หน่อไม้ เดี๋ยวเราเอาไปทำอะไรกินเดี๋ยวไปดูนะครับเดี๋ยวนี้ให้แฟน โอ้โหท่านผู้ชม เหนื่อยมากวันนี้เข้ามาในไร่ สุดยอดเลยครับ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอาศัยเดินอย่างเดียว เดินในป่า เนี่ยครับผม ในไร่นี้ก็เริ่มมืดลงแล้วนะครับ เนี่ยครับผม ในป่าในสวนเรา ซื้อทิ้งๆไว้ครับผม เพื่ออนาคตจะมาทำอะไร เหนื่อยมากครับวันนี้เข้าไร่ สุดยอดครับ ยิ่งกว่าออกกำลังกาย ดูชุ่มไปทั้งตัวเลยครับ นี่บิดน้ำออกมาเป็นกิโลเลยครับ เฮ้ยวันนี้เหนื่อยมาก แต่ก็มีความสุขครับ ที่ได้เข้ามาอยู่ไร่ ตอนนี้ยุงเริ่มเยอะแล้วครับ อ่าพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วครับ เหลือมีแสงให้เราเห็นอยู่ ก็ สุดยอดครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ เที่ยวสวนครับกับเฮียป๋องครับผม สวัสดีครับผม